สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องบูเด็กหญิงกันดาค่ะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาระบายสี
ระบายสีหน้าไหน ไหนลองเปิดให้ดูสิคะ
อันนี้ค่ะ
หน้านี้เหรอคะ
ใช่
เอ๊ะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย น้องบูระบายเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ
เด็กผู้หญิงค่ะ
เอ๊ะแล้วน้องบูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงต้องระบายเด็กผู้
หญิง
อ่า พร้อมจะระบายยังคะ
จะระบายแล้วค่ะ
เอ๊ะน้องบูผมมีสีอะไรนะ
ผมสีน้ำตาลค่ะ
อืม ผมสีน้ำตาลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ไหนหยิบสีน้ำตาลระบายเลย
นี่ค่ะ
ค่ะระบายเลยค่ะ
สีน้ำตาลที่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห เก่งจังเลย
เยอะเยอะ
ต่อไปน้องบูจะระบายสีหน้าไหนคะ
เยอะอีกค่ะ หน้านี้ค่ะ
เป็นรูปอะไร
ลูกแอปเปิ้ล
รูปแอปเปิลแล้วมีรูปอะไรอีกคะ
ลูกหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะคะ แอปเปิลมีสีอะไรนะ
สีแดงค่ะ
แล้วใบแอปเปิลมีสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
เอ๊ะ แล้วน้องบูจะระบายอะไรก่อนดี
ระบายนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แอปเปิ้ล
อ้าว แอปเปิล งั้นน้องบูระบายได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ โซลายโซลายนะคะ เสร็จแล้วค่ะดูภาพแบบนี้ค่ะใช้สีเขียวด้วยนะเป็นแอปเปิ้ลสีเขียวสีเขียว
เสร็จแล้วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย